สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะนำตัวเลข เซเว่น อีเลฟเว่น นะ มาช่วยในการนะ ทำโจทย์ แล้วก็เฉลยกัน นะในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของ composite function ให้ f(x) เท่ากับ x ลบหนึ่งส่วน x บวกหนึ่ง นะโดเมนของ f เป็นจำนวนจริงทั้งหมดยกเว้นนะ x ต้องไม่เท่ากับลบหนึ่ง x ต้องไม่เท่ากับศูนย์แล้วก็ x ไม่เท่ากับหนึ่ง จงหานะ f composite กันเจ็ดครั้งนะส่งสิบเอ็ดไปที่ไหน เซเว่น อีเลฟเว่น นะ แล้วก็ f composite กันสิบเอ็ดครั้งส่งเลขเจ็ดไปที่ไหน อันนี้เป็นปัญหา เซเว่น อีเลฟเว่น นะมาทำโจทย์กัน f(x) เท่ากับ x ลบหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งนะ composite กันครั้งที่หนึ่งแล้วนะ ก็เป็น f(x) ลบหนึ่งหารด้วย f(x บวกหนึ่ง แทนค่าสูตร f(x) และนี่ก็แทนค่าสูตร f(x) ละ จัดรูปพิชคณิตแล้วนะ x บวกหนึ่งตัดกันเพราะว่า x บวกหนึ่งไม่เป็นศูนย์ ตัดกันก็เหลือ ลบหนึ่งส่วน x f composite ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เราก็แทน x ตัวนี้ด้วย f(x) ถัดไปก็แทน f(x ด้วย x ลบหนึ่ง x บวกหนึ่ง ก็กลับเศษเป็นส่วนกลายขึ้นไปข้างบนเป็นลบ ของ x บวกหนึ่งหารด้วย x ลบหนึ่ง คอมโพสิตกัน สี่ครั้ง นะ f ของตัวนี้เราก็เอาสูตรนี้ลงมาแทน ลบแทน x ด้วย f(x บวกหนึ่งแทน x ตัวนี้ด้วย f(x ต่อไปก็แทน f(x ด้วย x ลบหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งอันนี้ก็ x ลบหนึ่งส่วน x บวกหนึ่ง นะจัดรูปแล้วออกมาเป็น x ตัวเดิม อย่างนี้เขาเรียกว่าวนกลับนะ ขึ้นต้นด้วย f หนึ่งตัวสองตัว สามตัวคอมโพสิตกันสี่ครั้งกลับไปเป็น x ละ เพราะฉะนั้นนะถ้า f composite กัน เจ็ด ครั้ง นะสี่ครั้งแรกกลับไปเป็นตัว x นะ ส่ง composite กันอีกสามหนก็มาใช้สูตรนี้ แทนค่า x เป็น สิบเอ็ด คำนวณแล้วได้เป็นลบ หกส่วนห้า ต่อไปเนี่ย composite กัน สิบเอ็ด ครั้ง นะสี่ครั้งกับที่เดิมสี่ครั้งกับที่เดิมก็แปลว่าคิดแค่ composite กันสามครั้งพอ แล้วก็ composite กันสามครั้งใช้สูตรนี้เห็นไหม ลบของ x บวกหนึ่งหารด้วย x ลบหนึ่ง แทนค่า x เป็นเจ็ด นะก็ได้ว่านะ f composite กันสิบเอ็ดครั้งส่งเลขเจ็ดไปเป็น ลบ สี่ส่วนสาม นะอันนี้ก็เป็นคลิปที่นำตัวเลขนะ เซเว่น อีเลฟเว่น มาช่วยในการ ออกโจทย์นะ เป็นคลิปแรกนะก็สนใจนะ เซเว่น อีเลฟเว่น Problem and Solution ก็ติดตามได้ในคลิปที่สองคลิปที่สามมีต่อไปเรื่อยๆนะอ่ะในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ